สวัสดีครับทุกทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับมอลซีและตอนนี้ผมอาจจะ มีบอกว่าผมผมซื้อของให้เรียบร้อยแล้วซื้อพินซื้อ อะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีเลน เลนก็จะเลน โอ้ทีนี้เดี๋ยววิธีการเล่นก็เอาเลนอะไรดี นี่มันนี่มันบล็อกเราต้องไป เลนสิบสี่ เลนสิบสี่ดีกว่าเขาว่ามันดู แต่ จี เอส เอ็กซ์ Swift มันจะทำ ผมต้องใช้หน้าต่างก่อน เดี๋ยวครับ ได้สแปร์สุดท้ายได้สแปร์แล้วแบบเพิ่ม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  โอ้โห แม่เจ้าเกือบได้แล้ว อันนี้เป็นบันสีเจสที่จริงว่าบูโอเนี่ยจะเป็นเคยชอบบูโอในโบลิ่งมากเฮ้ย โอ้เกือบสไตรค์แล้วเกือบสไตรค์แล้ว นี่เราจะได้สมเนี่ยเราสแปร์สแปร์หนึ่งสองสามฮึบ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 โอ้ไม่ ผมไม่เก่งโบลิ่งเลยเอ้ย เอ้ย ไม่มีสติเป็นเลย มันจะยากหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็น Bowling Paradise ใน Roblox มันเลยเล่นยากมาก โอเคหนึ่งสองสามเพิ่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 ม โอ้ เพิ่มประมาณสอง pin เลยโอ้โห เอ้ยน้องกล้องนี้เปลี่ยนได้แล้วนี่เราจะเปลี่ยนเป็นกล้องพีวิวดีกว่าว่าจะได้มันดูง่ายขึ้น งบเพิ่มเพิ่ม yes spare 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 ได้ spare spare ลง ตัวตัว โอ้โอ้ให้หนึ่งปี โอ้ คนนี้ทำได้ด้วยคนนี้ได้สไตร์ ฉันไม่ใช่ฉันไม่ต้องใช้หงแน่ๆเลย ไม่ได้ต้องใช้หงแน่ๆเลย ของตึกของ โอ้ยสามที โอ้โหเกือบซะแล้ว เกือบซะแล้ว ฉันว่า scoreboard มันบังเราเอา scoreboard ออกไหม โอ้แม่เจ้าเกือบได้ strike แล้ว ฉันรู้แล้ว เย้ spare สาม pin ออกไปได้ spare เย้ทำได้แล้ว โอ้ split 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 ได้ split มันก็ split เป็นบ้าอะไรได้ split ว้าพลาดไปแล้วไม่ไม่ไม่โอ้ไม่ ผัก อันนี้คือ โอ้แม่เจ้าเกือบได้หนึ่ง pin ซะแล้ว เย้ spare ได้ spare เลย รอ sweep ยกขึ้นก่อนแล้วก็ หนึ่งสองสาม strike strike ขอ strike หน่อย โอ้โหเหลือประมาณสักหนึ่ง pin นี่พิ พิผัก pin ออกไป ฉันรู้แล้วเราคิดออกแล้วเราจะเอาไป ไม่ฟังอาจจะนึกออกว่ายังไง ทำได้ spare เย้ spare ได้นะ spare spare sweep จะยกรอ pin ให้ออกมาก่อนปึ๊กจะตั้งแล้วก็ต่อไปเราจะใช้ speed แบบนี้ตึ๊กปึ๊บโอ้โหตายเลยโอ้ไม่ได้ strike สักอันเอออันนี้มันเราจบแล้วโอเคไม่ใช่เรามีอีกสองเฟรมที่ต้องทำให้ได้ฮ่าจะไม่มีสติฉันไม่เก่งโบลิ่งเลยเอาละจบเกมแล้วนะครับทุกคนจบเกมแล้วนี่คือสิโอ้นี่คนเราทำเก่งมากเลยนี่นี่โอเควันนี้เป็นต้องเป็นได้สกอร์หนึ่งสองสามแล้ววันนี้ไปวันนี้ผมได้สกอร์หนึ่งสองสามนะครับโอเควันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย